สวัสดีครับ วันนี้ M.98TV จะมานำเสนอการปั้นหมอชีวกะนะครับ เป็นการปั้นโดยขึ้นต้นแบบจากโฟม และใช้ดินเยื่อกระดาษในการปั้น ส่วนการเล่าประวัติจะให้คุณสิริเป็นคนช่วยเล่านะครับ เชิญรับชมรับฟังครับ ครับผมขั้นแรกเราก็ใช้โฟมนะครับ มาแกะให้เป็นรูปทรงคร่าวๆก่อนนะครับ เมื่อได้รูปทรงแล้วเราจึงค่อยใช้ดินเยื่อกระดาษตามที่ขึ้นให้ดูนะครับ ในการพอกครับ แล้วก็ใช้ดินเยื่อกระดาษพอกไปจนครบทั้งส่วนร่างกาย แล้วก็เริ่มตกแต่งรายละเอียดได้เลยครับ ส่วนประวัตินั้นเชิญรับชมรับฟังได้ครับ
หมอชีวกโกมารภัจจ์ชื่อหมอใหญ่ผู้เชี่ยวชาญในการรักษาและมีชื่อเสียงมากในครั้งพุทธกาล เป็นแพทย์ประจำพระองค์ของพระเจ้าพิมพิสาร และพระเจ้าพิมพิสารได้ถวายให้เป็นแพทย์ประจำพระองค์ของพระพุทธเจ้าด้วย เรียกชื่อเต็มว่าชีวกโกมารภัจจ์หมอชีวกะเกิดที่เมืองราชคฤห์แคว้นมคธเป็นบุตรของนางคณิกาครั้นคลอดแล้วก็ให้คนรับใช้เอาทารกไปทิ้งที่กองขยะแต่พอดีเมื่อถึงเวลาเช้าตรู่โอรสองค์ของพระเจ้าพิมพิสารเสด็จผ่านไปเห็นจึงได้โปรดให้นำไปให้นางสนมเลี้ยงไว้ในวัง และได้ตั้งชื่อว่าชีวกะและเพราะเหตุที่เป็นผู้อันเจ้าชายเลี้ยงจึงได้มีสร้อยนามว่าโกมารภัจจ์ผู้อันพระราชกุมารเลี้ยง ครั้นชีวกะเจริญวัยขึ้น จึงได้เดินทางไปศึกษาวิชาแพทย์กับอาจารย์แพทย์ทิสาปาโมกข์ที่เมืองตักศิลาศึกษาอยู่7 ปีค้นพบว่าพืชพันธุ์ล้วนมีสรรพคุณเป็นยา อาจารย์จึงให้สำเร็จการศึกษาชีวกะเดินทางกลับยังพระนครราชคฤห์ในระหว่างทางได้ไปอาสารักษาภรรยาเศรษฐีเมืองนั้นซึ่งเป็นโรคปวดศีรษะมา7 ปีไม่มีใครรักษาหายภรรยาเศรษฐีหายโรคแล้วให้รางวัลมากมายหมอชีวกะได้เดินทางกลับถึงพระนครราชคฤห์ นำเงินและของรางวัลทั้งหมดไปถวายเจ้าชายอภัยเป็นค่าปฏิการะคุณที่ได้ทรงเลี้ยงตนมาอภัยโปรดให้หมอชีวกะเก็บรางวัลนั้นไว้เป็นของตนเองไม่ทรงรับเอาต่อมาไม่นานเจ้าชายอภัยนำหมอชีวกะไปรักษาโรคเจ้าพิมพิสารจอมชนแห่งมคธทรงหายประชวรแล้วจะพระราชทานเครื่องประดับให้เป็นรางวัลหมอชีวกะไม่รับขอให้ทรงถือว่าเป็นหน้าที่ของตนนั้น พระเจ้าพิมพิสารจึงโปรดให้หมอชีวกะเป็นแพทย์ประจำพระองค์ประจำฝ่ายในทั้งหมดและประจำพระภิกษุสงฆ์อันมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขหมอชีวกะได้รักษาโรครายสำคัญหลายครั้งเช่นผ่าตัดรักษาโรคในสมอง ผ่าตัดเนื้องอกในลำไส้รักษาโรคผอมเหลืองแด่คนสำคัญสำคัญและถวายการรักษาแด่พระพุทธเจ้าในคราวที่พระบาทห่อพระโลหิตเนื่องจากเศษหินจากก้อนศิลาที่พระเทวทัตกลิ้งลงมาจากภูเขา หมอชีวกะได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้วด้วยศรัทธาในพระพุทธเจ้าปรารถนาจะไปเฝ้าวันละ 2-3 ครั้งเห็นว่าพระเวฬุวันไกลเกินไปจึงสร้างวัดถวายในอัมพวันคือสวนมะม่วงของตนเรียกกันว่าชีวกัมพวันอัมพวันของหมอชีวกะด้วยเหตุที่หมอชีวกะเป็นแพทย์ประจำคณะสงฆ์และเป็นผู้มีศรัทธาเอาใจใส่เกื้อกูลพระสงฆ์มากจึงเป็นเหตุให้มีคนมาบวชเพื่ออาศัยวัดเป็นที่รักษาตัวจำนวนมาก จนหมอชีวกะต้องทูลเสนอพระพุทธเจ้าให้ทรงบัญญัติข้อห้ามมิให้รับบวชคนเจ็บป่วยด้วยโรคบางชนิดนอกจากนั้นหมอชีวกะได้กราบทูลเสนอให้ทรงอนุญาตที่จงกรมและเรือนไฟ เพื่อเป็นที่บริหารกายช่วยรักษาสุขภาพของภิกษุทั้งหลายหมอชีวกะได้รับพระดำรัสยกย่องเป็นเอตทัคคะในบรรดาอุบาสกผู้เลื่อมใสในบุคคลจากพจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลศัพท์พระพรหมคุณาภรณ์ปอ.ปยุตโตพระธรรมปิฎกประยุทธ์ปยุตโต
ก็ขอขอบคุณที่รับชมมาจนจบ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ กดติดตามกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ M.98TV ขอลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ